นี่ วันนี้อยู่ อยู่ไหนวะโลตัสโลตัสโลตัส มาซื้อ ชั้นหน่อยจะทำ เอ่อ ชั้นวาง เครื่องอบจานนะคือโต๊ะไม่ว่างเลยตอนนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าได้อะไรบ้างจัดระเบียบโต๊ะทำงานกันพาหน่อยนะ โอเคโอเคไปดูดีกว่า แบบนี้ก็ดี ชั้นแบบนี้ ไม่แพง ชั้นง่ายๆ ประกอบไหวไหมเนี่ย มีหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้มันใส่ไหมถ้าเกิดเป็นอันนี้มันก็ต้องซื้ออย่างนี้ดีกว่านะ ไม่มีสีที่อยากได้เลยวะ โอ้โหสี สีไหน สีนี้เหรอ นี่ไม่มีอะไร ดูข้างหลังมันไม่มี ต้องอย่างนี้มั้ย นี้ดีกว่านะ นะเอางี้ไปแล้วกัน อ่ะ ยก หนักอ่ะ ใช้ได้ ไปแค่นี้ไม่มีอะไรหาของกินดีกว่าปะ ใส่เข้าไป
ก็พี่พอตากแดดแล้วเป็นสี
เออ อยู่ที่มืดมันเป็นสีดำไหม
อ่า
จ้าไปเลย ใครจะประกอบวะเนี่ย ขี้เกียจชิบหายเลย อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปประกอบดีกว่านะฮะ หาที่หาทางโอเค thank you น้องเจอกัน
A few moments later.
ชวบ หลังจากที่ ไปซื้อ ชั้นมานะฮะคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากวันนี้ว่างๆก็มาจัด ที่ทำสีโต๊ะทำงานนิดๆหน่อยๆคือโง่ๆไปวันๆนะครับผมก็ ขอจัดแบบ เนี่ยแบบเนี้ยประเภทแบบคือทำไปก่อนช่วงนี้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งก็คือว่าตอนนี้มันรกมากและคือมันน่าเกลียดมากๆเลยคือแบบมันทำงานแบบ ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะฮะพื้นที่มันน้อยนะฮะแล้วก็มีโต๊ะทำงานอยู่ตัวหนึ่งแต่ปรากฏว่าก็ว่างวางเครื่องอบจานอีก มันไม่มีพื้นที่ในการทำสีหรือว่าประกอบกันพาเพราะว่าตอนนี้คือต้องทำงานอยู่กับบ้านนะฮะก็ ต้อง ใช้พื้นที่พอสมควรแล้วคือห้องคอนโดเนี่ยมันเป็นห้องเล็กๆนะฮะไว้เก็บของเอาไว้พักผ่อนคือผมก็แยกออกมาโดยที่ว่าอยู่แบบง่ายๆสบายๆแล้วอยู่ใกล้ออฟฟิศด้วยนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะให้ดูว่าอันนี้ก็เป็น ที่เอามานะฮะ นี่นี่แบบนี้ นี่ก็จะเป็นชั้นที่ประกอบเสร็จแล้วนะฮะก็วางสีไว้แล้วเนี่ยนี่เห็นไหมวางสี อันนี้ก็เป็นชั้นของลาดิสตูดิโอวางถึงสุดข้างในเลยนะครับประมาณสี่สิบกว่าสีห้าสิบสีนะฮะและชั้นนี้นะก็จะเป็นของ พวกน้ำยงน้ำยา อันนี้ก็จะเป็นพวก สีรองพื้นอันนี้เป็นของทามิยาคือผมมาวางกองกองไว้ก่อนนะไม่มีอะไรมากและชั้นล่างนี่ก็เป็นของ อ่าสกอลนะครับผมสกูอะไรเนี่ยนะครับผมแล้วก็เป็นของอันนี้ก็คือเป็นของใช้นิดๆหน่อยๆคือจริงๆหลักก็คือว่าจะเอาโต๊ะเนี่ย มาวางเครื่องอบจานตรงนี้นี่ นะฮะเพราะว่าจริงๆนั่งทำงานอยู่ตรงนี้รกนิดนึงนะครับแล้วก็เนี่ย นะฮะ เครื่องอบจานตอนแรกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับมันอยู่ประมาณตรงนี้นะมันรกนะครับก็เลยเอามาไว้ข้างบนนะฮะอันนี้คือทำงานง่ายๆเพราะอะไรเพราะว่าเอ่อในส่วนของ เอ่อเราพ่นสี เราก็พ่นสีตรงนี้นะฮะ นะเราพ่นสีตรงนี้นะครับปุ๊บ ทำงานสีตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาปักตรงนี้แล้วก็เอาขึ้นไปอบตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นง่ายๆเพราะว่าตอนแรกอะสีอยู่ตรงนี้แบบรกมากเลยนะฮะเนี่ยฮะห้องก็จะรกเพราะว่าผม ตุนของไว้เยอะเลยนะครับผม แล้วเป็นห้องห้องเก็บของด้วยเก็บรองเท้าเก็บของเล่นเก็บอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนของ บูธสำหรับพ่น airbrush นะฮะ ก็มันก็จะเป็นคราบสีอย่างเงี้ยแหละรกนิดนึงนะครับผมเนี่ยก็ใช้พ่น airbrush ปึ๊บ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 ตรงนี้ พ่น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 มาปักตรงนี้อันนี้ก็เป็น เนี่ยเป็นที่ที่ของเล่นแมวนะฮะที่รับขนแมวอันนี้ก็แบบเอามาปักได้นะครับ เนี่ยฮะไม้หนีบก็อบเนี่ยจะใช้พื้นที่ แค่นี้เองนะฮะง่ายๆตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมตอนนี้ก็ทำสีเรื่อยๆเลยนะฮะซึ่งเอ่อเราก็ สบายๆนะฮะสำหรับการทำงานนะฮะไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็คือ เริ่มที่จะ อยู่ตัวกับมันแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้ก็เป็นห้องแบบรกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเอ่อเอาไว้นั่งทำสีนั่งทำงานนั่งทำ เอ่อเก็บของพักผ่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ก็อยู่แบบง่ายๆสบายๆนะฮะเพราะว่าคอนโดข้างบนก็เอาไว้นอนแล้วก็ข้างล่างนี้ก็นอนได้แล้วก็ เรากำลังทำห้อง เก็บของเล่นเพราะว่าจริงๆแล้วทำไปรื้อไปคือมันเหมือนกับแบบว่า เอ่อแบบมันมีเยอะแล้วของในอนาคตก็ต้องเผื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีพวกเอ่อGUNPLA มี Nerf gun มี บี บี กันมี Transformer มี ของเล่นต่างๆอ่ะเยอะแยะก็เลย เผื่อแล้วคือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะๆนะฮะอันนี้ก็เป็นง่ายๆนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไอตัวเครื่องอบจานเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเครื่องอบจานเนี่ยผมมีถ่ายไว้แบบตอนที่ซื้อไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าเครื่องอบจานเนี่ยผมบอกได้เลยถ้าเกิดใครจะทำสีโคตรดีโคตรเหมาะมีไว้แบบโคตรเจ๋งเลยแล้วก็มันมีหลายขนาดหลายแบบใน Lazada หรือ Shopee อะไรเงี้ยก็มีนะฮะอันนี้ผมซื้อในห้างนะตอนนั้นคือต้องการอยากจะใช้ด่วนก็เลยซื้อเลยแล้วผมถามว่ามันคุ้มไหมเฮ้ยใช้ได้เลย work มากวันนี้ก็ไม่มีอะไรคือมาอัปเดตไอ้ตู้ง่อยๆเนี่ยฮะเอาไว้คือถ่าย ไว้ให้ดู Vlog โง่ๆนะครับไม่มีอะไรมากนะจ๊ะแล้วก็ อย่างที่บอกไปเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อง ตู้พ่นสีนะฮะนี่ก็มีพวกอย่างนี้ นะฮะไอ้พวก ท่อดูดอากาศออกไปนะฮะทำยังไงนะฮะนั่งทำสีง่ายสนุกสนุกดีครับไม่มีอะไรมากตอนนี้ก็อยู่บ้านโควิดเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับทุกคนก็เริ่มเบื่อกันแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มนะฮะสำหรับการที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วก็มาอัปเดตอีกเรื่องนึงนะครับตอนนี้ผมจะอัปเดตในการเรื่องทำสีในของ Vlog ธรรมดาทั่วไปรีวิวก็ยังรีวิวอยู่แต่คือว่าตอนนี้ผม ขี้เกียจเรื่องการรีวิวใหม่ๆนะฮะตอนนี้กำลังจะปรับปรุงเรื่องของการรีวิวแบบใหม่นะฮะทำให้มันดีไปกว่านี้นะฮะก็กำลังวางแผนกับทีมงานอยู่นะฮะก็อยากจะทำอะไรให้มันแปลกไปกว่านี้ไม่อยากทำอะไรเดิมๆซ้ำซากนะครับผมแล้วก็เอ่อ แต่ก็ยังมีรีวิวอยู่เพราะว่าตอนนี้ที่รีวิวแล้วก็เอ่อ แกะกล่องไปรีวิวไปเนี่ยยังไม่ได้ตัดเนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบสิบตัวเลยแต่คือผมขี้เกียจผมบอกได้เลยว่าผมขี้เกียจมากนะฮะก็อยากทำสีก็ทำสีไปก่อนตอนนี้นะฮะไม่มีอะไรมาก <laughs> เอาง่ายโอเคเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงสำหรับการรีวิวเพราะว่ารีวิวเนี่ยที่มีค้างก็อยู่มี ปู่ตัวหนึ่งมี อีวาเกเลียนของซันทอยมี เมทัลบิลของจีนนะฮะที่เป็นกษัตริยามี ซากุอีก สามสี่ ตัวนะครับผมก็เกือบเกือบสิบตัวนะฮะแต่คือถ้าเป็นไปได้อาทิตย์หน้าจะเริ่มจะลงให้แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกิจกรรม วันเสาร์ก็ยังมีแจกเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่ยังผมยังไม่ได้ส่งของขวัญให้ต้องขอโทษด้วยช้านิดหนึ่งพอดีผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะฮะแต่ส่งให้เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะมี product ที่ออกมาขายนะครับก็คือว่ามีเป็นแบบนี้ นะครับ เนี่ยนะฮะเป็น Action Base นะฮะทำออกมาก็คือว่าเดี๋ยวโรงงานเขาก็จะเริ่มทำให้แล้วแล้วก็อีกอันหนึ่งเราเริ่มจะเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะมีเสื้อ GUNPLA เออมีเสื้อกันดั้มนะฮะออกมาจำหน่ายนะครับแล้วก็แจกด้วยแล้วก็มีเสื้อของอีวาเกเลียน นะฮะประมาณนี้ก็คือว่าทำ แจกบ้าง จำหน่ายบ้างนิดๆหน่อยๆครับคือจริงๆแล้ว เราจะทำเป็นเสื้อของเราเองนะฮะคือไม่ได้นี่เพราะไม่ได้อยากติดลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้ก็คือว่าเอาเป็นกิจกรรมของเราแล้วกันนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงของปรับปรุงช่องจะทำให้มันเจ๋งกว่าเดิมนะฮะอยากจะทำอะไรประมาณนี้ก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือคิด brainstorm กับทุกๆคนนะฮะเพราะว่าเราบางครั้งเนี่ยอย่างที่บางคนบอกว่าเฮ้ยพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอเคเราเอามาคิด เรามาทำให้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะก็คือว่าปรับปรุงอะเอาง่ายปรับปรุงแล้วก็คำแนะนำคำติชมอะไรก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ อยู่กับห้องรกๆไปนะฮะมีของเล่นมีโดรนมีอะไรมีรองทงรองเท้าอะไรเนี่ยข้างหลังเนี่ยรกๆนิดนึงพอทำห้องเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้ไม่มีอะไรมากครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะฮะแล้วก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะช่วงนี้ ลงคลิปน้อยหน่อยนะฮะกำลังคิดทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเยอะมากมายแปลกๆนะโอเคขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูและเป็นกำลังใจให้นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ